สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณกำลังพบกับ BoyTHCreeXar นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแมป Jump map 4 กันครับ ผู้สร้างก็คนเดิม โอเค ก็แมปของผู้สร้างคนเดิมเนี่ยมันเยอะจริงเลยนะผมว่า ก็เห็นเขาปล่อยแมปที่ 5 มาแล้วให้กับผมนะ แต่ว่าคนอื่นยังไม่ปล่อย ก็แมปที่ 5 เนี่ยมันจะเกี่ยวกับโบ แล้วก็ปีเตอร์ แล้วก็ผมโดยเฉพาะ เห็นผู้สร้างเขาบอกผมมา ก็เยอะเหมือนกันนะแมป Jump map นะ โอเค อ่านป้าย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jump map 4 ผู้สร้าง Happy Craft R This Player Script สครับ 4826 ก็ผู้สร้างก็มีเพิ่มมาหนึ่งคนนะ ก็คนกลางนี่แหละ ดังนั้นก็เคยเห็นกันแล้ว อยากให้สร้าง Jump map 5 ID Line แจ็ค โอเค เขาก็สั่งมาแล้วละ แต่ว่าผมยังไม่เล่นเลย เพราะว่าต้องรอปีเตอร์โบก่อน ปีเตอร์ก็ยังไม่มา ส่วนโบมันก็ ถ้าปีเตอร์มาแล้วก็ยังไม่เล่นนะ ขาดคนใดคนหนึ่งไม่ได้ โอเค ขอบคุณที่เล่น และทำให้ผมมีกำลังใจมากครับ ผมว่านะ เล่นแล้วมันเยอะเกินไปอะ แบบมันโหดมากอะ อ๋อ นี่ก็กล่อง ยาก็เหมือนกัน โอเค Night Vision ผมเล่นคนเดียวนะ ขอหยิบไปหมดเลย หยิบไปสองอันดีกว่า ขึ้นเรือให้ได้ไม่ต้องกระโดด ง่ายสบาย ถ้าขึ้นตรงนี้ผมไม่รู้ แต่ถ้าขึ้นข้างๆมันนะรู้ โอเค มันก็ข้ามมา อ่านตรงนี้ก่อน หนึ่ง เปิด monster เป็น hardcore ถึงจะสนุก คือว่านะ ผู้สร้างแมป hardcore นี่มันหมายถึงตายแล้วมันจะเกิดไม่ได้นะ ที่จริงมันมีถึงระดับ hard นะ ไม่มี hardcore มีแต่ hard ถ้า hardcore นี่เล่นรอบเดียวจบเลย ตายปุ๊บจบ ก็ผู้สร้างก็เขียนผิดนะ ต้องเป็น hard เฉยๆ สอง ห้ามทุบบล็อก อันนี้รู้แล้ว กฎ สาม ห้ามใช้ mod ไม่มี mod แน่นอน สี่ ห้ามใช้ MCPE Monster เข้าเล่น ก็เหมือนกับการเล่น Too Many Item อะ แต่ว่ามันไม่ใช่ เป็นโปรแกรม โอเค ที่พูดมาเนี่ยผมยังไม่เคยทำเลย โดยเฉพาะไอเนี่ยสุดท้ายเนี่ยผมไม่เคยโหลดมาเลยนะ ส่วน mod เคย แต่ไม่เคยเล่น map mod ก็เล่นสนุกสนานสร้าง map ส่วนทุบบล็อกผมก็ไม่ทุบยกเว้นมันจะยากเกินไปจริงๆ โอเค นอนก่อน เดี๋ยวเราจะรีบอัดกัน นี่แหละสิ่งที่ผมเกลียด แป๊บหนึ่งนะผู้สร้าง ผู้สร้างก็แบบขอปิดมอนตรงแถวๆนี้ก่อน เพราะว่ามันไม่ใช่ตรงต่อสู้ มันขึ้นไม่ได้นะ ถ้ามันอยู่ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ ถ้าอยู่ตรงนี้ขึ้นได้ โอเค ต่อไปน่าจะเล่นเรือ โอเคเล่นเรือโอ้ไม่ตายด้วยคิดผิดคิดใหม่ได้ อันนี้ก็โดด อุ้ยลืม จริงกระโดดมันก็ไม่ยากนะ แต่ผมมันลื่นอ่ะ มันลื่นอุ้ยเกือบ โอเค โอ้ดูของดูของแรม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 ไปเลยโอ้โห100 damage เอ้ยไม่ใช่ ลังตั้ง100กว่า ดาบก็โหดนะ knockback ไอตีมีไฟ ส่วนนี้ผมไม่รู้ ถ้ามีอะไร sharpness ก็ตีแรงขึ้นถ้ามีนะ มันก็จะตีแรงขึ้น โอเค แหลกกันเลยทีเดียว แหลกกันเลยทีเดียว โอ้โห เฮ้ย มันตีไม่ได้ มันแหลกอะ แป๊บนึงนะคนสร้าง ผมตีไม่ได้ แป๊บหนึ่ง มันแหลกอะ มันแหลก เออ เมื่อกี้มันแหลก ดูดิ อ่ะ สาม สอง หนึ่ง นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ ตายเลย เฮ้ย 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 ยากจริงนะเนี่ย มันแหลกด้วยอะ เออ ขอเป็นมอสแป๊บนึง เดี๋ยวตัดคลิป โอเค เดี๋ยวขออยู่ตรงนี้ก่อนนะ มันแหลกนะ บอกไว้ก่อนนะ ผู้สร้างมันแหลก เดี๋ยวของเก่านะ สาม สอง หนึ่ง โอ้ย ผ่านมาละ What? ทำอะไรอ่ะ แป๊บนึงนะผู้สร้าง ผมถึงแล้วนะ โอเค ที่สาเหตุที่บอกว่าผู้สร้างก็เพราะว่าเดี๋ยวผู้สร้างเขาชอบบ่นว่าแบบอย่าโกงสิ อย่าโกงสิ โอ้ ก็ไม่โกงหรอก โอเค เดี๋ยวขอลองทุบไปดูนะ แต่มันบอกว่าห้ามทุบบล็อก ขออนุญาตทุบนะ ว่าผู้สร้างเข้าใจผิดเนี่ย ห้ามทุบบล็อก แต่จริงต้องทุบ อาจจะเข้าใจผิดก็ได้ เพราะว่ามันต้องทุบบล็อก ผมว่าแหละ โอเค ไปดูเลย จบ ของแจก เซิร์ฟเวอร์ โอเค ก็เขาแจกเซิร์ฟนะครับ A48585 A48585 โอเค ก็อย่าลืมกดติดตาม กดlike กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค ไปละ